I don't know. If you want to ask.
โอ
<laughs>
้
You want that? It's fine. As you like.
Let's go baby. วันนี้แบบว่าแดดออกดีมาก
Coffee or tea?
You sit here, Brooklyn. Oh, yay.
Black.
Black.
And then for the lady,
Latte?
Latte macchiato.
โอ้รู้ใจภรรยา
Cold?
Cold.
มันยังไงบี
Ding, ding, ding.
อากาศดีมากวันนี้ ใช่ค่ะ นี่คือคนขับเรือของเราวันนี้นะคะ ผู้ชายเสื้อชมพูนี่แหละค่ะ โอเค อันนี้ก็คือเรือของเรานะคะ อันนี้ก็คือคนขับเรือของเรานะคะ นี่คนขับเรือของเราค่ะ
เอานี่ดิ
และนี่ก็คือลูกเรือของเขานะคะ เอาละค่ะ จะถอดรองเท้าทำไมคะ ใส่ค่ะคุณค่ะเขาจะขึ้นเรือแล้วค่ะคุณบุ๊กเอาละค่ะ รออยู่คนเดียวแล้วค่ะ
Why did you take it?
เอาไปค่ะคนขับเรือ
You're going to swimming?